สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ได้ครับมีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆนักสะสมกันเช่นเดิมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของธนบัตรที่รับซื้อนะครับให้ราคาแพงนะครับและหลายคนนั้นอาจจะยังไม่รู้แล้วก็ไม่มีข้อมูลนะครับของราคาและก็ในส่วนของการรับซื้อของแบงค์ที่มีราคานะครับวันนี้ผมจะเสนอในเรื่องของแบงค์นะครับซึ่งเป็นแบงค์รุ่นเก่าของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ก่อนอื่นนะครับขอแนะนำเพื่อนๆนักสะสมสักนิดหนึ่งกันละกันนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนท่านใดนะครับที่ ถือแบงค์ห้าสิบบาทรุ่นนี้อยู่ในมือนะครับ ให้ขออนุญาตนะครับแนะนำนะครับดีกว่าเพื่อนๆเอาไปใช้แล้วก็นะครับทำหายนะครับเพราะว่าแบงค์อ่าห้าสิบบาทที่มีราคานั้นนะครับก็มีอยู่จริงในท้องตลาดนะครับซึ่งซึ่งใบนี้นะครับผมได้ซื้อมาจากอ่า เอฟ ซี ทางบ้านนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีแบงค์รุ่นนี้นะครับแบงค์ห้าสิบรุ่นนี้ลองดูนะครับเพื่อนๆลองพลิกหลังดูนิดนึงแล้วกัน ถ้าเกิดว่าใครไปเจอนะครับที่นะครับมีรูปลักษณ์แบบนี้นะครับด้านหลังเป็น อ่าในหลวงสองรัชกาลแบบนี้แต่ปรากฏว่าด้านหลังของแบงค์ของคุณนะครับก็เกิดว่านะครับมีเลขสีแดงๆอย่างนี้อยู่ด้านหลังนะครับ อ่าก็เอาแบบชัดๆหน่อยนะฮะที่แบบชัดๆคมๆหน่อยนะครับใบนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่านะครับซื้อมาไม่แพงนะครับเพราะว่าตัวหนังสือนั้นไม่คมชัดนะครับด้านหลังเนี่ยเห็นไหมฮะ มันไม่คมชัดก็เลยซื้อในราคาไม่แพงนะครับถ้าเป็นคมชัดๆเนี่ยอาจจะได้ราคาสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูแบงค์นะครับอ่าแบงค์ของคุณที่อยู่ที่บ้านนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่อ่าใช้แบงค์รุ่นนี้อยู่นะครับก็ลองดูนิดนึงนะก็ถือว่าเป็นข้อมูลข่าวสารดีๆอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนะครับนี่ฮะ นะครับถ้าเป็นแบงค์แบบนี้ขายได้นะครับถือว่าเป็นแบงค์ที่นักสะสมเขา อ่า หากันแล้วก็สะสมกันจำนวนมากนะครับก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะอ่าไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆแล้วก็ไม่ได้หาง่ายๆเท่าไหร่นะครับในส่วนของแบงค์ที่มีเลขทะลุแบบนี้ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับแบงค์นี้นะครับอีกหนึ่งแบงค์นะครับที่นะครับหลายคนนั้นสอบถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับแบงค์ อ่าที่เป็นอ่ารุ่นเก่านะครับนี่แบบนี้นะครับด้านหลังนะครับ นี่มีลายน้ำเรียบร้อยนะครับลายน้ำอยู่ ฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเห็นได้ว่ามี แบงค์เนี่ยจะมีลายน้ำอ่าซึ่งเป็นภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าอยู่ฝั่งซ้ายมือเห็นไหมครับตรงวงกลมสีขาวเนี่ยนะครับในส่วนของแบงค์รุ่นนี้นะครับมีการนะครับอ่าเล่นกันอยู่หลายแบบนะครับ ก็คือบางแบบเนี่ยเขาก็เล่นกันในเรื่องของนะครับอ่าเป็นหมวดลายเซ็น นะครับหมวดลายเซ็นเนี่ยก็มีส่วนนะครับในการประเมินราคา นะครับในส่วนของลายเซ็นเนี่ยลายเซ็นไหนที่อ่ามีราคาแพงกว่าลายเซ็นทุกลายเซ็นเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างแบงค์นะครับขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะครับ ในส่วนของ ลายเซ็นเนี่ยนะครับมีหลายคนนะถามมานะครับว่าลายเซ็นเนี่ยมีกี่แบบ ส่วนแบบนี้นะครับถือว่าเป็นลายเซ็นที่ หาง่ายนะฮะนี่ของคุณสุนทรอะไรอย่างเงี้ย นะครับของคุณอึ้งภาพรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะประมาณนี้นะครับแบบนี้นี่ถือว่า ไม่ได้หายากนะครับถือว่าเป็นลายเซ็นธรรมดาแต่นักสะสมเนี่ยเขาก็จะเล่นกันในส่วนของลายเซ็นของ อย่างนี้ฮะอันนี้ใบนี้เก่าหน่อยนะครับก็คือลายเซ็นของคุณโชติเนี่ยโชติโชติเนี่ยนะครับก็จะมีชอช้างเนี่ยนะครับอ่าสองตัวนะครับก็คือ อ่าด้านหน้าตัวแรกแล้วก็ด้านหลังเนี่ยตัวที่สองนะฮะถ้าใครมีแบบนี้ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นที่หมวด S นะครับเป็นหมวดเสริมนะครับ S ก็คือหมวดเสริมของแบงค์รุ่นนี้นะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับจะมี รูปที่เขียนอยู่นะครับที่เป็นตัวกำกับอยู่ภาษาอังกฤษนี่ตัว S นะครับเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของ S นะครับก็จะมีชอชออย่างนี้เห็นไหมครับโชดโชดเนี่ยนะฮะนี่นะฮะอย่างนี้นะฮะเขาเล่นลายเซ็นกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าลายเซ็นเนี่ยนะครับมีของโชดโชดเนี่ยแล้วก็เกิดไปเจอเลขสวยๆนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูนะครับในส่วนของเลขที่ถือว่าเป็นเลขตองนะฮะหรือว่าเลขที่มีราคานะครับเนี่ยฮะใบนี้เก่าหน่อยนะแล้วไปเคลือบผมแนะนำว่าไม่ควรเคลือบนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใคร ที่มีอ่าแบงค์ อ่าที่มีราคาเนี่ยไม่ควรเคลือบเลยถ้าเคลือบเนี่ยท่านต้องเก็บเองนะครับถึงจะดีนะครับถ้ามาขายราคาจะหล่น นะครับถ้าสมมุติว่าอ่าแบงค์ที่โดนเคลือบมาเขาจะเน้นไปที่ไม่เคลือบนะครับจะเก่าก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปล้างไปอะไรนะครับคนซื้อเดี๋ยวเขาจัดการกันเองนะครับ นี่ฮะเคลือบแบบนี้เสียหายเลยนะครับเนี่ยพอพลิกหลังกลับมาพลิกหน้ากลับมาเนี่ยถ้าใครเจอแบบนี้นะครับก็ ถือว่าได้นะในราคาที่สูงที่สุดว่างั้นเถอะนะครับในส่วนของอ่าแบงค์รุ่นนี้นะครับนี่ฮะ ถ้าเป็นตองเก้าเนี่ยจะมีราคาสูงที่สุดนะครับในส่วนของแบงค์รุ่นนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปเจอเลขตองแล้วเป็นลายเซ็นนี่โอเคเลยนะครับแจ๋วเลยนะครับเนี่ยฮะลายเซ็นโชดๆแล้วก็เป็นเลขตองแบบนี้เนี่ยแพงเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครมีเลขตองแบบนี้นะครับก็ add ไลน์ ไอ ดี มานะครับมาประเมินราคากับผมได้นะครับผมยินดีรับซื้อทุกรุ่นนะฮะถ้าเป็นเลขตองนะยกเว้นว่าจะเป็นแบงค์ที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเป็นแบงค์ที่ระลึกหรือแบงค์ที่อ่า เกิดขึ้นหรือแบงค์ตัวอย่างอย่างเงี้ยมันมันตองอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบงค์ธรรมดาแบบนี้ตองอย่างเงี้ย นะครับจะมีราคาสูงกว่าเนื่องจากว่านะครับแบงค์ตองแบบนี้นะครับส่วนใหญ่มันก็มีแค่ใบเดียวนะฮะสมมติตองสองเนี่ยในรุ่นนี้มันก็มีแค่ใบเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสูงกว่าแบงค์ตัวอย่างเพราะแบงค์ตัวอย่างนี่มันตองอยู่แล้วนะครับมาตองศูนย์อยู่แล้วอย่างเงี้ยเออแล้วก็ในรัชกาลที่เก้าแบงค์ที่มีราคาสูงที่สุดก็คือ แบงค์ตองเก้านี่แหละนะครับถือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีก็ลอง add ไลน์ ไอ ดี นะครับมาพูดคุยกันนะครับขออนุญาตโชว์หน้าจอครับ นี่คืออ่าช่องทางติดต่อเรานะครับสามารถขายได้นะครับ ในส่วนของเลขที่สวยนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว Siam Channel จะซื้อของที่มีราคาจริงๆเท่านั้นนะครับ จะไม่ได้ซื้ออ่ามั่วซั่วไปหมดนะครับ หรือว่าประกาศรับซื้อมั่วๆไปนะครับ ไม่ไม่ใช่นะครับ เราจะซื้อของมีราคาเท่านั้น เพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าจะเอาดีทางนี้ก็ฝาก Siam Channel ไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ Siam Channel ด้วยครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะดีและมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ